มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะจากกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะหรือว่า DSI นะคะเขาได้ทำหนังสือออกมานะคะโดยในช่วงนั้นคือคือท่านรองนายกรัฐมนตรีคือท่านวิษณุเครืองามนะคะว่าเนี่ยเป็นในส่วนของการประชุมครั้งที่สองนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะได้เขียนไว้อย่างนี้ค่ะน่าสนใจมากว่าเนื่องจากว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะคะได้ทำหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามนะคะสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษสองห้าสี่เจ็ดโดยมีนะคะคดีความที่ตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะคะหรือว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยตลอดระยะเวลาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีการทำคดีกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดคดีมูลค่าความเสียหายกว่า ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะแต่การกระทำความผิดเนี่ยค่ะยังมีความ สูงขึ้นมีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะแล้วก็มีความซับซ้อนและเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นรวมถึงยังมีบุคลากรนะคะหลากหลายอาชีพเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดรวมถึงดารานักแสดงและบุคลากรที่มีชื่อเสียงในสังคมจำนวนมากอีกด้วยนะคะ กองการเงินนอกระบบนะคะได้มีการทำโครงโครงการวิจัยเชิงคุณภาพเกี่ยวกับกลุ่มผู้เสียหายพบว่ามีนักลงทุนนะในธุรกิจแชร์ลูกโซ่เนี่ยถึงร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รู้หรือมีเหตุผลอันควรรู้ว่าธุรกิจที่ตัวเองเนี่ยเข้าร่วมลงทุนเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่แต่ความหวังว่าหากร่วมลงทุนและถอนเงินลงทุนได้ทันก่อนแชร์จะล้มเนี่ยมันจะมีผลตอบแทนสูง ซึ่งถือว่าเป็นกรณีที่มุ่งเอาประโยชน์ที่มิชอบด้วยกฎหมายนะคะเนื่องจากว่าเป็นเงินผลตอบแทนของธุรกิจแชร์ลูกโซ่เนี่ยเป็นเงินจากการลงทุนของผู้คนที่มาทีหลังนำมาหมุนเวียนจ่ายคนก่อนหน้าและยังเป็นเงินที่เป็นทรัพย์สินเกี่ยวกับการกระทำความผิดแชร์ลูกโซ่ด้วยนะคะซึ่งมีความผิดตามมูลฐานการกฎหมายในเรื่องของการฟอกเงินทางกองคดีการเงินนอกระบบจึงมีแนวความคิดที่จะส่งข้อมูลกลุ่มนักลงทุนนะที่มีพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยให้กับสำนักงานปปงใช้มาตรการการแพ่งเพื่อการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายนะคะในการยึดทรัพย์เพื่อเสนอต่อศาลแพ่งให้มีการมีคำสั่งในการยึดเพื่อนำมารวมเป็นทรัพย์ที่จะเฉลี่ยคืนต่อผู้เสียหายที่แท้จริงซึ่งนอกจากจะเป็นการติดตามทรัพย์สินมาเพื่อเฉลี่ยคืนแล้วนะคะให้กับผู้เสียหายได้มากขึ้นแล้วยังมีผลสำคัญมากก็คือเป็นการป้องกันปราบปรามนักลงทุนที่มีพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยให้ได้ตระหนักแล้วไม่กล้าที่จะลงทุนในธุรกิจ แชร์ลูกโซ่อีกหนึ่งด้วยจึงได้เสนอมาตรการดังกล่าวนี้นะคะต่อคณะกรรมการคดีพิเศษเพื่อเป็นให้ทราบได้เห็นชอบในมีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะนี่คือสิ่งที่ทาง DSI นะคะได้ด้วยกองเงินการเงินนอกระบบเนี่ยได้นำเสนอในที่ประชุมนะคะซึ่งถือว่าจดหมายฉบับนี้เอกสารฉบับนี้เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญที่อยากที่จะมาให้ข้อมูลทุกท่านได้เพิ่มเติมว่าทำไมมันถึงซับซ้อนธุรกิจถ้ามันเป็นสีดำเนี่ยนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเล่นไฮโลผิดกฎหมายถ้าเล่นการพนัน ผิดกฎหมายเราจะไม่เข้าไปร่วมคือมันเป็นสีดำถูกต้องไหมคะมันเป็นสีดำแต่ถ้าวันนี้เป็นธุรกิจสีขาวขายสินค้าขายอาหารเสริมนะคะมันก็จะเป็นสีขาวขายยากหน่อยนะคนส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วมันคือสีขาวนะคะแต่ที่มันซับซ้อนเพราะมันเอาสีดำกับสีขาวนี่แหละค่ะมาผสมกันนะคะกลายเป็นสีเทามีใบอนุญาตสคบบางบ้างล่ะนะคะมีสมาคมบางบ้างล่ะนะแฝงในธุรกิจอื่นๆที่เป็นประกันบ้างล่ะหรือธุรกิจใดๆที่เป็นในเรื่องของคนสร้างของการชักชวนคนมีการจ่ายผลตอบแทนให้กับคนนะคะนั่นคือความซับซ้อนของมันก็คือจะมีในเรื่องของกฎหมายเป็นตัวบัง มันจึงทำให้ประชาชนโดยส่วนใหญ่นะคะที่รู้ไม่เท่าทันถึงการเข้าสู่กระบวนการนี้เป็นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชักชวนมาแล้วหลงเข้าไปร่วมลงทุนด้วยนะคะอันนี้เป็นมาตรการหนึ่งที่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่จะ ดึงทรัพย์กลับคืนมานะคะอันนี้ก็เป็นการเฝ้าเตือนระวังเอาไว้ด้วยว่ารัฐเองมีนโยบายแบบนี้แต่การปฏิบัติจริงจะได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพวกเราด้วยค่ะวันนี้มาป้องกันตัวเองก่อนที่จะไปแก้ไขในการถูกหลอกถูกโกงกันดีกว่านะคะวันนี้เราไม่เอาเงินเพื่อนมันเป็นเงินไม่ได้ชอบด้วยกฎหมายแล้วมันก็เป็นเงินบาปด้วยนะคะก็ฝากเตือนไว้ทุกคนนะคะอย่าหลงกลเข้าไปนะคะวันนี้เรามารวมตัวไม่กลัวโกงถ้าท่านเคยถูกโกงญาติโดนโกงนะคะหรือว่าเกลียดโกงเรามารวมตัวไม่กลัวโกงกันตรงนี้ ให้ข้อมูลทุกท่านฝากไว้ด้วยค่ะ